ดูครับ ดูผลงานไอ้ตัวดี หาแต่เรื่อง วันๆ หาแต่เรื่อง หนูก็ไม่อยากจะหา วันๆ กินแล้วก็นอน แล้วก็สร้างผลงานสร้างวีรกรรม ดูดิ เขาได้หอบลูกมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย เอ้ย ทำยังไงได้ คนของเรา มันไปทำเขาท้องจนมีลูก ดูดิ หน้าตาพิมพ์นิยม ได้มันมาเปียบเลย ไปด้วย ไปตามไอ้ตัวดีมาสิ มาดูผลงานของมัน
แต่ละคน
หน้าตาไม่ผิดเพี้ยน อย่างกับพิมพ์นิยม ปั้นมาจริงๆ ตัวนี้ เนี่ย ดูผลงานของมึง ดูดิ หน้าตาเหมือนมึงไหม เออ เขาหอบลูกมาอยู่กับมึงแล้วเนี่ย ฮะ เขาหอบลูกมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ฮะ ดูดิเนี่ย มันรับผิดชอบเลย มันรับผิดชอบเลย